เลขเป็นศูนย์
อืมแล้วเป็นศูนย์ปฏิแม่นดิมันตายเป็นศูนย์โหลดสันตายมันบ่เป็นศูนย์โหลดสันตายมันบ่เอาสี่ใส่ซะไป เอาสี่ใส่ซะไป
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดป่ะครับอืมครับ
เออละใส่ใส่เออซะไปไม่หกสองหกสาม
ว่าอีหล่าก็เอาแตั้งหกสามแล้วอีหล่า
อืมละนอนแล้วจะนอนกับนอนแล้วก็หน้านอนอ่านหนังสือนั่นแหละ
นั่นเด้น้ำ
อ่าสวัสดีค่ะ เจวอสวัสดีค่ะ
เรียนน้ำล่างให้ลาพี่ได้น้ำหรือคู่พี่
สวัสดีเจวอนะคะเมื่อนี้คือเอ็ดอัน
จ้า สวัสดีค่ะเนี่ย
หน้าตาสดใสเถอะพี่น้อง
จ้า
เนาะเจ
เขามีความรักเนาะ
เด้ยพี่น้องค่ะ
มันมีผู้บ่าว
ค่ะ
เจวอคนฝันแม่น
มาแล้ว
มาแต่ไปเท่า
มาแถวมา
เท่าเขาเห็นเจ้าเทีย
นั่น ไปใส่มา
จำได้บ่น่ะ
ได้โพด
เจสวัสดีครับ
ค่ะเขาคิดว่าเจ้าว่าสั้น
บอกครับอ๋อดีใจเด้ครับได้มีคนคิดฮอดบุญธรรมอยู่
เดี๋ยวมา
อืม
เจ้ามาจะใส่เขาว่าเจ้าไปซ้ายว่าก็เงียบเงียบเลย
คือเงียบใช่ปะติเจ
อืม
บ่คิดฮอดคิดถึงกันเลยว่าติ
อืมมันรวยแล้วเนาะว่าอยู่
ค่ะ
เจยอเจวอเพิ่นก็ใจดีใจดีนะครับ
ด้วยแล้วเพิ่นก็หาคือเก่า
จ้า
อ่ะอ่าสวัสดี
เอาแม่
FC ทุกท่านนะคะ
เนี่ยก็ไปกินก้อนมันสินั่นแซ่บแซ่บอืม
ของแอมเวย์ทั้งนั้น
กินก้อนกินก้อนบ่ต้องย้าน
จ้า
พร้อมเงยอยู่
เจ้
จ้า
เป็นไดงวดผ่านมาเจ้โศกมันบ่ค่ะ
ฝันดีอยู่โชคดีอยู่
โชคดีอยู่บ่มาอยู่ติเจ้
เมื่อคืนน่ะฝันดีเมื่อคืนเมื่อคืนฝันว่าจั่งซี้
ฝันอีกแล้วบ่
อืมฝันต่อหวดนะ
ฝันว่างใดเราสู่ฟังเนี่ยค่ะ
ฝันว่า ไปเมียนปลาปลาศพปลามันตายปลาแม่ใหญ่ตายหลายหลาย
ป่าอีศบ
ปลาเน้นตัวใหญ่
โอ้ปลานิ่น
อืม
มันตาย
มันก็ตายสี่ห้าหกตัวอย่างหนึ่งศูนย์
ศูนย์
จะมีศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งล่ะลูก้
โอ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดล่ะฟ้าตาฝันว่าปลาตายไหม
ค่ะ ฝันเห็นป่าตาย
อืมไปเมียนเมียนไม่ทราบเขาฝันปลาตายหลายหลายตัวใหญ่
อืม
ตัวทอพี่
ค่ะ
ตายเก็บออกใส่ถุงกระทิมนั่นล่ะยังเอาฝันทั้งสั้นล่ะ
ฝันเสีย
ฝันได้เหรอลูกสาวว่าเราบอกดอกฝัน
ลูกสาวกับท่านได้มีท่านใดๆเห็นบ่เจ๊
บ่ลูกสาวว่าสิมาบ่แลงแล้วบ้านมาหา
โอ้
อีนี่หน่อยไปหาแม่มันอยู่
ค่ะ
นอนไปนอนมาบ่ขึ้นฝันจั่งซั้นล่ะ
งวดว่างหันลูกสาวได้ตัวใดก็หึ
ได้ได้หกสามอืม
แต้มเดียว
แต้มเดียวมาหกสองหกสามแม่ลูก
ค่ะ
ลูกบ่ได้มาติพ่อยังบอกพ่อมันดิติพ่อพวกขี้โกนะเขาบ่มาติ
เราบ่ได้ในมาเดี๋ยวเราก็ตามมา
ว่า แล้วเมียบ้านแล้วติแล้วไปทางพุ่นล่ะ
จ้า จ้า
นั่นล่ะมาอยู่
อยู่บ้านเดียวกันน่ะ เดี๋ยวก็ตามมา
อืม
ปูมาหาคือเก่าอยู่บ่ครับ
เมื่อใด
เจ้
จ้ามาหาคือเก่าอยู่
ปู ครับ ปูยังครับ ปูน้องหานบ่ครับ
ปู่ว่าถิ่มบ่จักเที่ยตัว
ครับ
พ่อป๋าเที่ยๆปู่ก็ดีดี
ครับ
มาหยอดมาจอบเลยอยู่เนาะบอกว่ากระซิบใส่หูอยู่ว่าหากระซิบว่า6363เด้อ
อืม
เก๋ได้ซื้อรถลง
แล้วได้
แสนหนึ่งได้ตัวกีฬาว่า63ได้พอซ้ำไม่ 62 63
โอ้ยอีหล่าก็เอาแต่หกสามแล้วอีหล่า
อืมล่ะ62 โลกตัว
อีหลาคนซื้อติ
ผีบอกคนคนบอกคือตอนลงมาตัว
อีหล่าคนซื้อเนาะ
มันขึ้นมาฝันเห็นป่าซะลูกเอ้ยอะไรเป็นตัวแล้วฝันว่าปลาตาย
อืม
มันก็เป็นแปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์อีกที
เจ๊คิดว่ามันสิเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืมที่เราว่าจังสันล่ะ
ค่ะ
ปลาเป็นปลาเป็นแปดมันตายมันก็เป็นศูนย์ตลอด
อืม
ปลานี่ก็เป็นเจ็ดอืม
ปลาเป็นเจ็ดเป็นแปดเนาะเจ๊
อืมเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่ละโลกงวดนี้เขาไปก้อนมันก็มือเขามาเอา ให้รู้ว่าถามอีกก้อน
นี่ต้องงวดไปก่อนเนาะเจ๊เนาะ
เอาหัวไปก้อนค่อยมาอีกแน่มากินข้าวกินน้ำไปแน่ค่อยไปเถอะเฝ้าโสด
อันนี้ฝันใหม่ๆบ่ครับเจ้
เออฝันเพื่อนนี่
อ๋อ
ฝันต้องหัวนอนแล้วได้ฝัน
ครับ
ลูกยังหิวข้าวหิวน้ำ
ฝันว่าได้กินหรือฝันว่าเห็นซื่อๆครับ ฝันมาจากไหน
ฝัน ฝันว่าไปเมียนเฮียนแม่ซ่านเขาพิตาป่าตาย ตัวยิ่งใหญ่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
นั่นล่ะมันว่าตายเมียเงี้ยวเงี้ย
ส่วนมากเป็นปลาหยังเจ้
ป่าป่าเนี่ยตัวยิ่งใหญ่ไหมตัวทอเพียมันหลดตายที่หาตัวเก็บมาทิมนั่นล่ะฝัน
อ๋อ เจก็เลยตีความฝันเป็นตัวใดก่อครับ
เออ เจละว่าเป็นแปดศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ล่ะป่านี่
แปดศูนย์เจ็ดศูนย์
อืมป่าเป็นแปดมันตายเป็นกระศูนย์ป่าบางที่ป่านี่มันเป็นเจ็ดกับเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นี่ล่ะ
ครับ ครับ นอก
เท่านั้นล่ะ
ครับ นอกจากความฝันเจแล้ว ปูเพิ่นบ่มากระซิบบ่ครับ ปู
บ่วันมากระสิบ
น้องหาน
วันมา
บ่ครับ ฮะ
เจ้าหน่วยสิบห้า
วันมา
ครับตอนงวดที่ผ่านมา
ปลาละพี่ปลารอดว่าต้องย่านถ้าเฟ่ก็ได้ว่าเห็นว่าหยังเห็นหน้าก็ดีใจผัวมา
ครับ
โอ้ยเนาะ
เจ
ฮะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาปูมากระซิบเป็นหกสามแบบ
จ้าผู้ว่าสิบหกสามตัวเดียว
อืมครับ เกือบตรงเนาะครับเนาะ
อืม
พิษแต้มเดียว แต่ว่าเจก็โชคดีเนาะครับ
เจ๊ก็มา เจ๊ก็มาร้อยละหกสองหกสามจ้ะ
อืม ครับอืม
ผีบอกหวนคนบอกคืน
อ่ะก็แสดงความดีใจกับเจวอนะ
อุ้ยแม่นเนาะ
จ้า
ครับ
พี่บอกหนคนบอกขึ้น
ซื้อแล้วก็ต่ำต่อกับรถตัว
ครับ
กันแกนนั่นตัว คือจากศูนย์ป่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดก็ลดลงมาตัวบางที่มันศูนย์แปดกับศูนย์เจ็ดมันตัวบางที่ป่าเป็นเจ็ดเป็นแปดเจว่า
อืม จ้า
ว่าหากันว่าหกสามเป็นเก้าสามหกสามลดลงมาตัว ต้องท่านหัวท่านเขาตรวจสอบลูก
ครับ
อืม
ชื่ออะไรมันก็ต่ำต่อตัวต้องลดตัวไฟสูงมัน
แต่ว่าเจเนี่ยตีแค่สองโตแค่นี้พอครับ
เออสองตัวเท่านั้นเจตี
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เท่านั้นละเจฝันเมื่อคืนนี่
ครับ ครับ
ลงไปโลด
ครับ เกิดจากได้จักสามโตเจว่าจะเป็นตัวไหนเจ
สามตัวเก็บ
ครับ
โอ้ยสามตัว
ลักร้อยเอาไหนใส่
ครับ
เบิ่งก่อน
ตัวรักร้อยครับ
เอาสี่ใส่ซะไป
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดป่ะครับอืมครับ
เออละใส่ใส่เออใส่ไปสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปดละเอา
เพื่อโชคดีนะครับเนอกกับความฝันเจวอนะครับ
จ้า ตำหุ้งให้ลูกกินข้าวก็พาลูกหิวข้าวหิวน้ำ
ถาปูกระซิบบอกผมในอยเด้อเจ
จ้าเห็นว่าเทียนเนาะ
ครับ
มันก็ต้อหัวได้ซื้อพระแมนอืม
ผมก็คิดฮอดเจอยู่ครับ ครับ
บางที่ลูกพระหาไปแรกพระบอกอีกนะมันไปอีนี่น้อยไปหาแม่มื้อเช้าเขามาหามันไป
เพื่อปูคนสงสารเนาะครับเนาะเดินทางมาแตะไกล
มาแรกมันก็สิมาส่งจ้าเดินทางมาจากไกลบ่เห็นมาจากเทียสดอกเมื่อไปซ้ายคือไปซ้ายคือว่าจับระบุบ่จัก <laughs> คือก็จับบ่คนบ่คนดีแต่ที่บอสดอกอายุเก้ามันเจ้าเขาจับเจ้าว่าเนาะว่าอยู่
แต่ความฝันเจก็ตีง่ายดีเนาะครับเนาะ
จ้าครับฝันนั่นละ
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ
เออนั่นละ
กับพิจารณาไว้เนาะเจเนาะ
จ้า
ครับ
เอามากินลายาหยังมากินเพิ่งมาเด้อบอก
นะเจมันก็
เจ๊
แกบอกยายก็มีฮะ
ใจดีใจดีนะครับ
ย้ำความฝันอีกอีกรอบนะเจ๊
ฝันว่าป่าไปเมียนเฮียนให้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 เจ้านายปัดป่าตายหลายหลาย
ครับ
ป่าตายเมียนออกมาเปลี่ยนป่าไปเบิด
ปลาอีหยังเจ๊
ป่านี่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ตัวเปี้ยตัวใหญ่เสียตายว่าซั่นมาเก็บเสียถุงใส่ถุงเพราะมันตายแล้ว มันเน่าแล้ว
ครับ
นั่นแหละ
ตีเป็นศูนย์ทันทีบ่ครับมันตาย
เออเน่าจะตีเป็นศูนย์มันตายเนี่ย
อืมศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
ฉันว่าตายก็ว่าตีเป็นศูนย์ดอกมันตาย
ครับ
ก็เลยมาตีเป็น
อืม
เลขเป็นศูนย์
อืมแล้วถึงเป็นศูนย์พอตีแม่นดิ มันตายเป็นศูนย์โหลดสันตายมันบ่ตายมันก็บ่นั่น
ปลานิ่นนี่มันมีเกล็ดเด้
อืมไม่มีเกะกับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
กระท่อนจ้ะเจ็ดศูนย์แปดจ้ะ
สามตัวนะเจ๊
สี่ศูนย์เจ็ดจ้ะสี่ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์แปด
จ้ะเอาสวยเนาะตัวนี้ก็สวยอยู่
อ่ะเจกับน้ำซี
อืม
เจอายุเท่าใดครับ ขอโทษครับ
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
อ๋อครับ โอ้ย ตรงพอดีตัวนี้ก็เบรกสาม
โอ้ยอายุ
เฮ้ยเมียน
ตัว
เจ็ดสิบสี่เอาที่เท่า
เมียน
ครับ
จะฟันเกี้ยวข่อยติ
อ่ะกับพิจารณาไปด้วยครับเด้อ
เออก็เจ็ดสิบสี่แล้ว
เจ็ดสิบ
ก็เกือบไปขายแล้วนะคะเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ด
สี่ปี
เจ้า
ห้า
อายุเพียงตัวเลขเนาะเจ้ายังบ่ทันเฒ่าดิ
จ้าเอาว่าถ้าเฒ่า
อืม
ข่อยว่าโศกว่าเศร้า
หนา
แทนที่
แม่น
ยังหนายังใสอองต้องอยู่
สิว่า อืม
อือ
จ้า แล้วเสียเอาตองอยู่ข่อยว่าท่านเฒ่า
น่ะมันปิงอยู่แล้วมันส่งเคราะห์เบิ่ง
หมู่เขาเฒ่าเอาข่อยข่อยเลยว่าเฒ่าข่อยไปได้ดีๆๆอยู่หมู่เขาเฒ่าไปแล้ว
พวกหนึ่งหลดได้จับงานลูกแล้วบ่
อืม แม่เขาเลยเขาเลยฟอดเด็ดเด็ดเด็ดเขาเลยเห็นผู้บ้าสักหน่อยเขาก็อยากอยู่
เอาเป็นความฝันของเจนะครับ
จ้า
เพิ่นก็ตีง่ายง่ายนะครับสำหรับความฝันฝันว่าปลาตายเป็นศูนย์แน่นอนนะครับเนาะ
จ้าฝันเท่านั้นละพี่ เออนั่นละ เออเออจะสั่งงามๆสั่นละ
ครับ ครับ
ถ้ามันโศกมันมา มาขวมาไก่เนาะ
ครับ เพื่อโชคดีเนาะเจเนาะ
จ้า
อย่าลืมเด้อเจถาปูเพิ่นมากระซิบบอกในเด้อครับเด้อ
จ้าที่ก็บอกดอก
ครับ งวดที่ผ่านมาเกือบถึกเนาะครับเนาะเกือบตรงเนาะครับเนาะ
เกือบถือเกือบถืออยู่ใกล้อยู่
อืม แต่ว่าเจก็โชคดีอยู่
จ้า
อืมเพิ่นฉลาดเนาะ
ประตูเรามาหาประตูโกกับเมียเรา
เพิ่น เพิ่นซื้อขึ้นซื้อลงเพิ่นก็ถืก
เราเรามาเขาเลยบอกเล่าว่าลูก ลูกเขาฝันในตัวนี้เขาก็บอกเล่า
ครับ
อ่า
ครับสำหรับตัวเลขความฝันของเจวอนะครับ
ตัวไหน โชว์ให้ FC เบิ่งแหน่
แล้วไปนั่งแล้วตัวนี้เด้
คนดัง
โชว์ให้ FC เบิ่งแหน่
เมือง
นี่เอฟซีบ้างไหมเอา
หน้องหานนะครับ
จ้า
คนดังเมืองหน้องหานนะครับ
ตัวนี้บ่เจ๊
จ้าอย่าฟวนจ้าหวด
เจ๊
ครับ
ฝัน
บอนะคะท่านผู้ชมก็
ฝันใหม่ๆพร้อมเนาะเจฝันเมื่อคืนนั่นเห็นบ่
ฝันเมื่อคืนนี่เห็นได้ไหมยังวะ
เจ๊บอกคนดัง
ฝันใหม่ๆสดๆ
อืมฝันไม่จะสด
ครับ
เจ้าคือบ่ต่อเจ๊วอคนดังเด้เราคนดังเด้
แม่นเอาคนใส่น้ำ
เจ้าเขียนบ่สุดเอาไม้เจมา
ฮะ
เนี่ย
เขียนใหม่
ฮะ
เจ๊วอคนดัง
เจ๊บอกคนดัง
เอาเอาเขียนได้พอมาให้เขาเจ้าเบิ้งเนี่ย
สายาเล่านั่น
ครับ
อืม
ให้เขาเจ้าเบิ้งเนี่ย
เจ๊วอคนดัง
ขอ ขอโทษเด้อเจเด้อเขียนยังบ่ครบอยู่
จ้า
เจ๊บอกคนดัง โอ้แม่นอีหลีก็ได้
อ่ะ
จ้า
แตกตึมๆด้วยงวันนี้พี่น้อง
เป็นแนวทางความฝันของเจวอนะครับเพิ่นก็ตีง่ายๆนะครับฝันเห็นปลาตายนะครับ
เออจ้า จ้า
ตีเป็นศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับสำหรับอายุก็อย่าลืมเนาะครับเนาะ
จ้า
อายุของเจวอ
เจ็ดสิบสี่แล้วค่ะ
เจ็ดสิบสี่ปีนะครับ พอดีตรงกับเด็กสามตัวนะ
อืม อืม
แม่นแม่น
สี่ ศูนย์เจ็ดตัดเอาสองตัวด้วยครับเดี๋ยวพิจารณาเอานะครับ
อืม ข่อยพศสี่ร้อยเก้าสิบสามที่เท่า
ครับ
ลูกสี่ร้อยเก้าสิบสามพอดี เกิดพศสี่ร้อยเก้าสิบสาม
ครับ
เจ็ดสิบสี่ปีต้องเกิดปีขาดวันค่าเดียน
เกิดวันอังคารพร้อม
เดือนสี่อืม
ปีขานวันอังคารเดือนห้าบ่แม่นเดือนเก้า
เดือนหาเว้นเก้าเดือนหาเดือนหาเมษา
อ่ะให้แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะเป็นความฝันนะครับ
เดือนหาเมษาจ้า
แต่ก็อย่าลืม
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ